กำนันบุญธรรมได้แต้ม เริ่มศูนย์ศูนย์
รอบรองชนะเลิศนะครับใครชนะคู่นี้ไปรอ
ดงหลงได้แต้ม
ชิง เป็นทีมแรกนะครับเจอจะเจอกันระหว่างทีมนายเก่งพบกับทีมกำนัน เอนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามกำนันบีนะครับเจอกับทีมดงหลงนะครับเจ้าภาพครับ
หนึ่งศูนย์
แอดมินตะมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่รอบแปดทีมนะครับ
ดงหลงได้แต้ม
เตะไปเจ็บไปกันนะครับ
ประจำที่ ศูนย์สอง ดงหลงได้แต้ม สามศูนย์ กำนันบุญธรรมได้แต้ม หนึ่งสาม กำนันบุญธรรมได้แต้ม สามสอง กำนันบุญธรรมได้แต้ม
เอาละครับเตะได้แล้วครับ กันใจหน่อยนะครับ
สามเท่า กำนันบุญธรรมได้แต้ม สามสี่ กำนันบุญธรรมได้แต้ม ครับดงหลวงขอเวลานอก หมดเวลานอกครับ กำนันบุญธรรมส่ง ห้าสาม ดงหลงได้แต้ม
ตอนนี้แต้มยังเบียดกันอยู่นะครับ
สี่ห้า ดี ดงหลงได้แต้ม ห้าเท่า
ห้าเท่าครับ
ดงหลงได้แต้ม หกห้า
โอ้โห
ดงหลงได้แต้ม
ลูกนี้หมูหกครับเสียดาย ลูกหล่นมามงออกครับ
ผมรอนัดชิงทีเดียวได้ไหม
ได้
อันนี้ไม่อันนี้ลงมาบอลไม่เฉยนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
แมตช์ที่แล้วก็รอนิดนึง
ห้าเจ็ด
เอา ถ้าเกิด
ดงหลงได้แต้ม
เหลือ ก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว แก้เกมเซตสองเซตเลย
เตะเซตเดียวคือเก่า
แปดห้า
เตะเตะเซตเดียวคือเก่ารอบรอบชิงแล้วต้องเตะสองเซต
เหรอ
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
รอบจริงสองสามเหรอเขาบอกเลย
บอลเนี้ยเตะเตะเซตเดียวคือเก่า
เอาเลย
แล้วก็ชนะก็เข้าชิงแพ้ก็ชิง
หก แปด
เจ็ดยี่ห้าแต้มเขาก็ โอ้เผื่อ
ดงหลงได้แต้ม เก้าหก กำนันบุญธรรมได้แต้ม เจ็ดเก้า กำนันบุญธรรมได้แต้ม
แต้มยังเบียดกันอยู่นะครับยังไม่หนีเท่าไหร่ กำนันบุญธรรมตามหลังหนึ่งคะแนน ดงหลงนำหนึ่งคะแนนครับ ดงหลงเสื้อแดง
เก้าแปด
เก้าต่อแปดเกมยี่สิบห้าครับ เซตเดียว ไม่มีดิ้วลูกนี้เสียบเข้ามาโอ้โหเสียลาน
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
เสียลานนะครับเป็นแบ็คนะครับฝั่ง หน้าซ้ายเจ้าพีครับตัวชงส่วนตำแหน่ง ตัวทำนะครับเจ้าแฟงครับ ฝั่งตรงข้าม ตำแหน่งเซิร์ฟเจ้าต้อมลีโอ
เก้าเท่า
ส่วนตัวทำเจ้าตะแอดมินตะนะครับ
ดงหลงได้แต้ม
หน้าซ้ายเบอร์แปดแอด เสียเปานะครับ คู่ต่อไปไม่มีการพากนะครับเพราะว่าแอดมินไปเล่นนะครับ รอบรองชนะเลิศคู่ที่สองนะครับกำนัน
สิบเก้า
บุญธรรมเอ เจอกับนายเก่งครับ ติดตามรับชม อ่าบล็อกหลังดีครับ
กำนันบุญธรรมได้แต้ม สิบเท่า ดงหลงได้แต้ม
บล็อกเสียครับตรงนี้
สิบเอ็ดสิบ กำนันบุญธรรมได้แต้ม
<laughs> ปลดปล่อยครับ ที่ว่าร้องนี่ไม่มีอะไรครับเพราะว่าพอได้แต้มนี่ต้องปลดปล่อยทั้งหน่อย จะได้ผ่อนคลายนะครับเพราะว่าเกมมันตึงเครียด
กองเชียร์ครับ สิบเอ็ดเท่า
โอ้โหลูกนี้สายสุดครับต้อมลีโอ
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
ต้อมลีโอเอาจริงแล้วนะครับหมดเบียร์ไปกี่ป๋องแล้วไม่รู้ครับ
สิบเอ็ดสิบสอง
เปลี่ยนเป็นฝ่ายกำนันบุญธรรมเป็นฝ่ายขึ้นนำบ้างเอาว่าไงเจ้าตะเรียบร้อยไหมโอ้โห
ดงหลงได้แต้ม
ลูกนี้ฮะเกิดเตะข้ามนี่ต้องจะหนีห่างไปสองคะแนนนะครับ เตะไม่ข้ามแต้มเลยมาอยู่ที่สกอร์เท่ากันนะครับ
สิบสองเท่า
โอ้เสียเปาครับตรงนี้
ดงหลงได้แต้ม
เข้าขวายังแตกครับ
สองทีมอยู่เส้นหลังครับ
ดงหลงเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนนะครับ
ผู้หลังตะกร้อผู้ช่วยเปลี่ยนแดน
ขึ้นนำสิบสองคะแนนเป็นแดนครับ
นักกีฬาพักหนึ่งนาทีครับ
พักหนึ่งนาทีนะครับ
พร้อมครับ สิบสามสิบสอง ดงหลงได้แต้ม ประจำที่ สิบสองสิบสี่ ดงหลงได้แต้ม สิบห้าสิบสอง ดงหลงได้แต้ม ครับ กำนันบุญธรรมขอเวลานอก
ถ่ายไว้แล้วค่อยเอาไปลง
หมดเวลานอกครับ กำนันบุญธรรมส่ง พร้อม ดงหลงได้แต้ม สิบเจ็ดสิบสอง
เปิดนำห้าคะแนนแล้วครับโอ้โหไกลเหมือนกันกระทืบ
กำนันบุญธรรมได้แต้ม สิบสามสิบเจ็ด
เอาละครับมาครับ
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
มาทันเวลาพอดี
สิบเจ็ด สิบสี่
เหลือสามคะแนนครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ เปิดด้วยหลังเท้าซ้ายเจ้าตาเรียบร้อยเอาละครับตอนนี้
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
เกมเริ่ม เข้าสู่ครึ่งหลัง ของฟุตบอลนะครับใกล้จะจบเกมแล้ว
สิบห้า สิบเจ็ด
สิบห้าสิบเจ็ด อยู่ที่ต้อมลีโอโอ้โห
ดงหลงได้แต้ม
ประคองข้ามนะครับ
สิบแปด สิบห้า ดี
โอ้ลูกออก
ดงหลงได้แต้ม
โอ้โหแต้มนี้ กลับจะได้แต่
ประจำที่
กลับจะได้แต่เสียครับโอ้โห หมดคำสิเว้าครับ
สิบห้า สิบเก้า
สิบห้าสิบเก้าสี่คะแนนอีกแล้ว โอ้ มาครับ
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
เอาคืนครับเฮ้ย พลิกเน็ตสองที เสิร์ฟไม่ข้ามสองทีเจ้ากันพอดี
สิบเก้า สิบหก
เหลือสามอีกแล้วครับตอนนี้ ยกขวา
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
เตะซันแบ็กเป็นคะแนนครับให้กำนันบุญธรรม สอนบุญมา มะเดานะครับทีแรกไปขอ ผู้สนับสนุนนะครับกำนันบุญธรรม เสือหาตัวและค่าสมัครนะครับ
สิบเจ็ด สิบเก้า
ส่งเข้าร่วมการแข่งขัน
ดงหลงได้แต้ม
โอ้ทัดบล็อก แต้มเริ่มงวดเข้ามา ทุกขณะโอ้โห ไม่มีโอกาสแก้ตัวนะครับ สำหรับผู้ที่แพ้ก็ครองที่สามร่วมนะครับส่วน ผู้ที่ชนะก็เข้าไปรอชิงชนะเลิศเป็นทีมแรก
ยี่สิบ สิบเจ็ด กำนันบุญธรรมได้แต้ม สิบแปด ยี่สิบ ดงหลงได้แต้ม
อยากไปหน้าต่าง
ยี่สิบเอ็ดสิบแปด กำนันบุญธรรมได้แต้ม
ตอนนี้เหลือสองคะแนนครับ ใครถึงยี่สิบห้าก่อน ชนะไปเลยนะครับไม่มีดิวนะครับ
สิบเก้ายี่สิบเอ็ด
พลิกเน็ตอีกแล้วโอ้
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
มาครับมา มาทันเวลาครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้เหลือหนึ่งคะแนนครับ ตามหลังตลอดนะครับจะเป็นฝ่ายขึ้นนำบ้างไหม จะขึ้นนำ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
ครั้งเดียวจบเลยมาจบเลยไหมครับ เปิดสวย ทอมลิโอฟาดไหมเตะซันแบ็กข้ามไป
เสียไปสอง
โอ้โหแก้ไขดีครับเอาละครับแต้มทันแล้วเสมอครับ
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
อยู่ที่ตอมลิโอครับลูกนี้จะพลิกเน็ตอีกไหมครับ ถ้าพลิกเน็ตก็ให้เป็น Man of the Match ไปเลยนะครับ สำหรับเกมนี้ เอาละครับ
ยี่สิบเอ็ดเท่า
ยี่สิบเอ็ดเท่า พลิกเน็ตไหม เปิดสวยยกนี้เจ้าแฟง โอ้โหเรียบร้อยครับ
ดงหลงได้แต้ม
ได้แค่ตีเสมอครับยังไม่มีโอกาสขึ้นนำนะครับทีมกำนันบุญธรรม
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด ลูกนี้จะต้องเปิดดีว่าไงครับลูกนี้ เต็มรอบไปเลยเอาละครับกั้นใจเตะครับ
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
กั้นใจเตะครับ เจ็บมาตั้งแต่รอบแปดครับ กองเชียร์ก็สนุกสนานนะครับ กองทอม อยู่ทำไม วันนี้พบพเนจรยี่สิบสองเท่าอีกสามคะแนนนะครับ
ยี่สิบสองเท่า
ใครจะเป็นฝ่ายได้คะแนนนี้ไป หน้าสุดโอ้โหเรียบร้อยครับ
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
โอ้โห นานๆไปสายสุดครับเป็นฝ่ายขึ้นนำครั้งแรกนะครับโอ้โหเป็นฝ่ายขึ้นนำครั้งแรกและครั้งเดียวหรือเปล่าครับตอนนี้
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
เอาละครับว่าไงครับตรงนี้เปิดสวยยกซ้ายล้นไปแล้ว โอ้ย
ดงหลงได้แต้ม
โอ้ยตัมริโอจะเป็นพระเอกอยู่แล้ว ลูกนี้ยกไม่ล้นนี่ ขึ้นยี่สิบสี่ก่อนนะครับโอ้โหตอนนี้แต้มเท่าอีกแล้ว
ยี่สิบสามเท่า
เอาละครับ ตอนนี้กั้นหายใจครับอย่าหายใจครับอย่าเข้าห้องน้ำครับใครปวดฉี่ก็กั้นไว้ก่อนนะครับเอาละครับเจ้าแฟงมาไงครับโอ้ย
ดงหลงได้แต้ม
เป็นฝ่ายขึ้นแท่นก่อนแล้วครับเสื้อแดงทีมดงหลง แต่ว่ากำนันบุญธรรมจะเป็นฝ่ายล็อกนะครับ ถ้าล็อกได้ก็ ไม่มีดิวนะครับยี่สิบสี่เท่าวัดแต้มสุดท้าย
อีกแต้มละเกม
เอาละครับ
ยี่สิบสี่
ฝ่าย
ยี่สิบสาม
ฝ่ายล็อกก็ได้เปรียบนิดหน่อยนะครับ โอ้โหยกเอง ยกพอดีไหม โอ้โหเอาละครับวัดแต้
กำนันบุญธรรมได้แต้ม
วัดแต้สุดท้ายครับโอ้โหเปรียบเป่าทุ่มเทมากนะครับลูกนี้ <laughs> โอ้โห อ่าขอพักหน่อยครับเจ็บมือครับ เอาละครับอีกแต้มเดียวสักครู่นะครับนักกีฬาบาดเจ็บ
พร้อมครับ ยี่สิบสี่เท่า
เฮ้ยโกโก้บังกล้องบังกล้อง
ดงหลงได้แต้มยี่สิบห้า ยี่สิบสี่เกมหยุดเส้นหลังครับ หยุดเส้นหลังครับ สรุปผลการแข่งขันดงหลงยิงชนะด้วยคะแนนยี่สิบห้าต่อยี่สิบสี่นักกีฬาสัมผัสมือครับ
โอ้โหมันครับแต้มสุดท้าย
ครับมันครับ